เราไปมัสยิดหัวที หัวทีเนี่ย บ้านเราจะพูดหัวที คนใต้ เราไปมัสยิดตั้งแต่เนิ่นๆ นี่เขาถามนะครับ แต่นั่งคุยนาน ไม่ยอมเอาน้ำละหมาด จนตักบีรสาย โต๊ะอิหม่ามเกือบรอกุอ์ เขาถามว่าเราต้องอ่านฟาติฮะห์ไหม พี่น้องฟังให้ดีนะ คำถามนะ เดี๋ยวสับสนนั่น เขาถามว่าเราเนี่ยไปมัสยิดตั้งแต่หัวทีเลย สมมุติว่ามักริบเนี่ย เขาอาซานตี 6:40 เนี่ยผมสมมุตินะครับ เราไปตั้งแต่ตี 6 ครึ่ง ไปถึงมัสยิดแล้ว ก่อนเขาอาซาน 10 นาทีด้วยซ้ำไป ทีนี้พอไปเจอเพื่อน ก็เลยคุยเพลิน ภาษาบ้านเราว่าโม้น่ะนะ คุยเพลิน จนเขาอาซานเสร็จ เราก็ยังคุยอีก คนอื่นมาถึง เขาก็อาบน้ำละหมาดเตรียมตัวเรียบร้อยเข้าสุเหร่า เนียตเอติกัฟเข้าสุเหร่า แต่เรามัวแต่อยู่ข้างนอก จะม้วนใบจากหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ คือตามภาษาคนเฉื่อยชา ทีนี้ เขาถามว่าช้าชนิดที่ว่า พอเอาน้ำละหมาดเข้าในมัสยิด ตักบีรโต๊ะอิหม่ามเกือบรอกุอ์แล้ว หมายความว่าโต๊ะอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว อ่านซูเราะห์เกือบหมดแล้ว คำถามเขาถามก็คือ เราเนี่ยต้องอ่านฟาติฮะห์ไหม นี่คือคำถามนะครับ พี่น้องฟังให้ดี ฟังให้ชัดนะครับ ไม่ว่าจะกิตับเล่มไหน จะเล็กหรือใหญ่หรือขนาดกลาง เขาจะตั้งขอบเขตมุวาฟิกกับมัสบุกอย่างชัดเจน มุวาฟิกมัสบุก เขานับก็ต่อเมื่อท่านเริ่มตักบีร ท่านที่เป็นมะมุมนั่น อัลลอฮุอักบัร เริ่มตักบีร ท่านตักบีร ระยะเวลาพอไหม ที่ท่านจะอ่านฟาติฮะห์จนจบกว่าโต๊ะอิหม่ามจะรอกุอ์ ถ้าพอท่าน เรียกว่าตัวเราที่ไปเมื่อกี้เนี่ย ที่ช้าเมื่อกี้เนี่ย เรียกว่าคนมุวาฟิก แต่ถ้าตักบีร อัลลอฮุอักบัร เวลาเหลือนิดเดียว ไม่ทันอ่านฟาติฮะห์จนจบ โต๊ะอิหม่ามลงรอกุอ์ เรานั้นจะอยู่ในสถานะมัสบูก หมายถึงอะไรมัสบูก มัสบูกนี่หมายถึงว่าคนที่ถูกทิ้ง โต๊ะอิหม่ามทิ้งไปไกลแล้ว เมื่ออยู่ในฐานะมัสบูก ท่านอ่านฟาติฮะห์ได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้นแหละ หมายความว่าพออัลลอฮุอักบัร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน โต๊ะอิหม่ามลงรอกุอ์ อัลลอฮุอักบัร เราก็ลงทันทีเลย ต้องอ่านต่ออีกไหม ไม่ต้อง เพราะเราเป็นมัสบูก ทีนี้หลายคนจะเข้าใจว่า ไม่ได้ต้องอ่านจนเสร็จ เพราะมาก่อน แทนที่จะเอาน้ำละหมาดไปรอแล้ว มาเที่ยวพูดเที่ยวคุยที่ไร้สาระ ทำให้ตัวเองช้าเอง มันไม่ได้เกี่ยวกันตรงนั้นนะครับพี่น้อง ไม่ได้เกี่ยว แต่ถามว่าดีไหม ที่มานั่งคุยข้างนอกแทนที่จะเข้าไปเอติกัฟ มหาดีไหมแบบนั้น ไอ้ที่ดีนั่นน่ะ ไปแต่หัวทีมันดีแล้ว ไปแล้วก็เอาน้ำละหมาดเรียบร้อยก็เข้าเอติกัฟ เข้าในมัสยิดเอติกัฟ ผลบุญเอติกัฟก็จะถูกบันทึกทันที อันนั้นมันดีแหละ แต่ที่ไปเนี่ย ไปนั่งคุยข้างนอกมันฮารามหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ฮาราม การคุยนี่ไม่ใช่ฮาราม เพียงแต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ว่าไม่ได้ผลบุญเอติกัฟช่วงเวลาที่เราคุย เพราะเราไม่ได้เข้ามัสยิด และมันไม่ได้เกี่ยวกับมุวาฟิกมัสบุกว่า ถ้าคุณไปช้า ถ้าคุณไปเร็ว โดยไม่ได้เอาน้ำละหมาดบ้าคุย และเข้าไปในละหมาดตักบีร โต๊ะอิหม่ามเกือบรอกุอ์ กลายเป็นต้นมาเป็นมุวาฟิก ไม่ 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 เขาไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์อย่างนั้น หลักวิชาฟิกห์ไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์อย่างนั้น ก่อนตักบีรคุณจะทำอะไรมาก่อน นั่นเรื่องของคุณ คุณจะมาจากไหน เรื่องของคุณ คุณจะรีบแค่ไหน เรื่องของคุณ คุณช้าแค่ไหน เรื่องของคุณ แต่เขาจะนับก็ต่อเมื่อคุณตักบีร อัลลอฮุอักบัร เข้าในละหมาด ตักบีรที่มันติดแล้วนะ จะไม่นับตักบีรคนวัสวาสนะ อัลลอฮ์ก็ยังไม่ติด ไอ้เขาไม่นับก่อนนะ อัลลอฮ์ยังไม่ติด อัลลอฮ์ยังไม่ติด 10 หนยังไม่ติด เขายังไม่นับนะ เขานับตักบีรที่ติด อัลลอฮุอักบัรติด พอติดปั๊บ พอหรือเปล่า ที่จะอ่านฟาติฮะห์จนจบจากจุดเริ่มตักบีรเมื่อกี้เนี่ย จนกระทั่งอ่านฟาติฮะห์จบ โต๊ะอิหม่ามทันรอเกาะหรือเปล่า ถ้าโต๊ะอิหม่ามไม่ทันรอเกาะ แสดงว่าเรานั้นอยู่ในสถานะมุวาฟิก หมายถึงคนทันกับโต๊ะอิหม่าม แต่ถ้าเกิดไม่ทัน เราก็เป็นคนมัสบูก เขาเรียก เมื่อมัสบูก อนุญาตไม่ต้องอ่านฟาติฮะห์ ไม่ต้องอ่านฟาติฮะห์จนจบ อ่านได้แค่ไหนเอาเท่านั้น หรือพอตักบีร อัลลอฮุอักบัร โต๊ะอิหม่ามลงรอเกาะเลย ก็ไม่ต้องอ่านอะไรเลย ลงรอเกาะตามทันที เพราะเรามัสบูกนะ ต้องเข้าใจนะครับ <laughs> คือที่ตอบนี่คือตอบตามวิชาการ ท่านจะเข้าใจอย่างไรนั่นคือเรื่องของท่านนะครับ